กล่าวกันว่าเป็นเรื่องจริง และไกรทองมีตัวตนอยู่จริง เนื่องจากสุนทรภู่ได้เคยกล่าวดูแคลนพวกเจ้านายไว้ว่า แต่งกลอนไม่ได้อย่างสำนวนชาวตลาด บางในไกรไกรทองอยู่คลองนี้ ชื่อจึงมีมาทุกวันเหมือนมั่นหมาย ข้างอุโบสถหลังเก่ามีศาลนายไกรทอง และวิหารหลังเขียว ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธครับ พบกับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้มกันอีกครั้ง สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 22 ขอนำเสนอทุกท่านในเรื่อง เยี่ยมบ้านไกรทอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรตามลุงตุ้มมาเลยครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินนิทานพื้นบ้านเรื่องไกรทองกันมาบ้างนะครับ ไกรทองเป็นนิทานพื้นบ้านภาคกลางของไทย มีตัวเอกชื่อไกรทอง เป็นเรื่องของหมอปราบจระเข้ เดิมเป็นชาวสวน มีหลักแหล่งบ้านเรือนอยู่ริมคลองบางในไกร เมืองนนทบุรี ซึ่งเป็นคลองแยกฝั่งตะวันตกจากคลองอ้อมนนท์เมืองนนทบุรี เป็นนิทานที่มีผู้เล่าไว้หลายสำนวนด้วยกัน สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ไกรทองเป็นนิทานประจำถิ่นยอดนิยมที่บอกเล่ากันปากต่อปาก รู้กันอย่างกว้างขวางทั่วไปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา กล่าวกันว่าเป็นเรื่องจริง และไกรทองมีตัวตนอยู่จริง ภายหลังพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง จึงได้ทรงพระราชนิพนธ์เป็นบทละครสำหรับละครนอกเรื่องไกรทอง และได้รับความนิยมยกย่องเป็นฉบับมาตรฐานฉบับหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวความรักระหว่างคนและจระเข้ กล่าวกันว่าที่ทรงแต่งเป็นบทละครนอก เนื่องจากสุนทรภู่ได้เคยกล่าวดูแคลนพวกเจ้านายไว้ว่า แต่งกลอนไม่ได้อย่างสำนวนชาวตลาด รัชกาลที่สองจึงทรงพระราชนิพนธ์ละครนอกเป็นสำนวนปากตลาด เพื่อพิสูจน์ว่าทรงแต่งได้ ดังกลอนตำนานพระราชนิพนธ์เรื่องไกรทองมีบอกไว้ท้ายเล่มว่า พระราชนิพนธ์ไกรทองสองเล่ม เขียนเต็มตัวผจงลงเส้นสอ ใครติเตียนแล้วเจียนจะเป็นบอ ถึงจะต่อก็เต็มยากลำบากคิด ทรงประดิษฐ์คิดใส่ให้เป็นกลอน ไว้รำเต้นเล่นละครงอนจริต แต่ก่อนเก่าได้ดูอยู่เป็นนิจ บำรุงจิตชาวประชาข้าราชการ สุนทรภู่ซึ่งรู้เรื่องราวของไกรทองเป็นอย่างดี ได้เขียนเล่าไว้ในนิราศพระปฐม ซึ่งแต่งในระหว่างบวชเป็นพระภิกษุในสมัยรัชกาลที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2384 ขณะเดินทางโดยเรือผ่านบางในไกร จะไปนมัสการพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมดังนี้ บางในไกรไกรทองอยู่คลองนี้ ชื่อจึงมีมาทุกวันเหมือนมั่นหมาย ไปเข่นฆ่าชาละวันให้พลันตาย เป็นยอดชายเชี่ยวชาญการวิชา ได้ครอบครองสองสาวชาวพิจิตร สมสนิทนางตะเข้เสน่หา เหมือนตัวพี่นี้ได้ครองแต่น้องยา จะเกื้อหน้าพางามขึ้นครามครัน เสมียนมี หรือหมื่นพรหมสมพัตสร กวีร่วมสมัยสุนทรภู่ ได้แต่งนิราศสุพรรณราวปีพุทธศักราช 2387 เล่าเรื่องไกรทองเมื่อนั่งเรือผ่านบางในไกรเพื่อไปเมืองสุพรรณบุรีดังนี้ มาถึงบางนายไกรในใจจิต นิ่งพินิจคุ้งแควกระแสสิน ท่านผู้เฒ่าเล่าไว้เราได้ยิน ว่าที่ถิ่นเรือนเหย้าเจ้าไกรทอง แต่โบราณบ้านช่องอยู่คลองนี้ เพื่อนก็มีเมียงามถึงสามสอง ตะเภาแก้วโฉมเฉลาตะเภาทอง เป็นพี่น้องร่วมผัวไม่กลัวอาย จึงเรียกบางนายไกรเอาไว้ชื่อ ให้เลื่องลือกว่าจะสิ้นแผ่นดินหาย ถ้าใครเป็นเช่นว่าอย่าระคาย เราพิปรายเปรียบเล่นพอเป็นกลอน พระราชนิพนธ์บทละครนอกเรื่องไกรทองของรัชกาลที่สอง เริ่มเรื่องขึ้นว่า กาลครั้งหนึ่ง มีถ้ำแก้ววิเศษเป็นที่อยู่ของจระเข้ ในถ้ำมีลูกแก้ววิเศษที่ส่องแสงดุจเวลากลางวัน จระเข้ทุกตัวที่เข้ามาในถ้ำจะกลายร่างเป็นมนุษย์ มีท้าวรำไพเป็นจระเข้เฒ่าผู้ทรงศีล ไม่กินเนื้อมนุษย์และสัตว์ มีบุตรชื่อท้าวโคจร ซึ่งนิสัยแตกต่างจากพ่อโดยสิ้นเชิง ท้าวโคจรมีบุตรชื่อชาละวัน วันหนึ่งท้าวโคจรเกิดวิวาทกับท้าวแสนตาและพญาพันวัง ซึ่งเป็นจระเข้จากทางเหนือ ท้าวโคจรโกรธที่ท้าวแสนตาฆ่าลูกน้องของตน จึงเข้ามาขอท้าสู้ แต่ท้าวแสนตาก็ไม่อาจสู้กำลังของท้าวโคจรได้ พญาพันวังโมโหที่ท้าวโคจรฆ่าพี่ชายของตน จึงขึ้นมาสู้กับท้าวโคจร สุดท้ายทั้งสามก็จบชีวิตลงจากบาดแผลที่เกิดจากการสู้รบกัน หลังจากนั้นพญาชาละวันบุตรของท้าวโคจร ก็ได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองถ้ำบาดาลโดยที่ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจ มีจระเข้สาวสองตัวเป็นเมีย คือวิมาลากับเลื่อมลายวัน ด้วยความลุ่มหลงในอำนาจ ชาละวันมีนิสัยดุร้ายต้องการกินเนื้อมนุษย์ และไม่รักษาศีลเหมือนท้าวรำไพผู้เป็นปู่ เพราะถือว่าตนเป็นผู้ปกครองถ้ำ มีอำนาจอยากจะทำอะไรก็ได้ ทางด้านเมืองพิจิตรมีเหตุการณ์จระเข้อาละวาดออกมากินคนที่อยู่ใกล้คลอง วันหนึ่ง พี่น้องคู่หนึ่งชื่อนางตะเภาแก้วผู้พี่ และนางตะเภาทองผู้น้อง ทั้งสองเป็นธิดาของเศรษฐี อยากที่จะลงไปเล่นน้ำในลำคลอง เศรษฐีห้ามแต่สองพี่น้องก็ยังคงรบเร้าที่จะไป โดยบอกว่ามีพี่เลี้ยงลงไปด้วย เศรษฐีจึงใจอ่อนยอมให้ตะเภาแก้วและตะเภาทองลงไปเล่นน้ำ ในเวลานั้น ชาละวันซึ่งกลายร่างเป็นจระเข้ยักษ์ ได้ออกจากถ้ำอาละวาดล่าหามนุษย์เป็นเหยื่อ ได้ว่ายน้ำผ่านมาเห็นตะเภาทองก็เกิดความลุ่มหลงทันที จึงคาบตะเภาทองแล้วดำดิ่งลงไปยังถ้ำทองด้วยความลำพอง เมื่อตะเภาทองฟื้นขึ้นมา พญาชาละวันซึ่งกลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม ได้ใช้เวทมนต์สะกดให้นางหลงรักและยอมเป็นภรรยา เมียของชาละวันคือวิมาลาและเลื่อมลายวัน เห็นก็ไม่พอใจและหึงหวง แต่ก็ห้ามสามีไม่ได้ ท่านเศรษฐีเสียใจมาก จึงประกาศไปว่าใครสามารถปราบจระเข้ตัวนี้ได้ จะมอบสมบัติของตนเองให้ครึ่งหนึ่ง และจะให้แต่งงานกับนางตะเภาแก้ว แต่ไม่ว่าจะมีผู้มีอาคมมาปราบชาละวันกี่คน ก็จะตกเป็นเหยื่อชาละวันทุกราย และแล้วก็ได้ไกรทองหนุ่มรูปหล่อจากเมืองนนทบุรี ซึ่งได้ร่ำเรียนวิชาการปราบจระเข้จากอาจารย์คง ฤทธิ์อาคมแกร่งได้รับอาสามาปราบชาละวัน คืนหนึ่ง ชาละวันได้นอนฝันว่ามีไฟลุกไหม้และน้ำท่วมทะลักเข้ามาในถ้ำ เกิดแผ่นดินไหวแปรปรวน ทันใดนั้นได้ปรากฏร่างเทวดาฟันคอชาละวันขาดกระเด็น จึงได้นำความฝันไปบอกกับปู่ท้าวรำไพ ท้าวรำไพทำนายว่าความฝันเป็นลางร้าย ให้ชาละวันจำศีลในถ้ำ7 วัน ถ้าออกไปนอกถ้ำชาละวันจะพบกับภัยพิบัติถึงชีวิต วิมาลาจึงสั่งให้บริวารจระเข้คาบหินมาปิดปากถ้ำเอาไว้ เพื่อไม่ให้มนุษย์เข้ามาในถ้ำ รุ่งเช้า ไกรทองเริ่มตั้งพิธีบวงสรวงพร้อมท่องคาถา ทำให้ชาละวันเกิดอาการร้อนรุ่ม วิมาลาได้แต่คอยปลอบใจให้ชาละวันอดทนเข้าไว้ แต่สุดท้ายชาละวันก็ต้องออกจากถ้ำแปลงกายเป็นจระเข้ขึ้นมาบนผิวน้ำเพื่อต่อสู้กับไกรทอง การต่อสู้ของคนกับจระเข้จึงเริ่มขึ้น ไกรทองกระโดดขึ้นบนหลังจระเข้ชาละวันอย่างรวดเร็ว และแทงด้วยหอกสัตโลหะ หอกอาคมได้ทิ่มแทงชาละวันจนบาดเจ็บสาหัส และได้รีบหนีกลับไปที่ถ้ำทองทันที แต่ไกรทองก็ใช้เทียนระเบิดน้ำเปิดทางน้ำตามลงไปที่ถ้ำทันที เมื่อมาถึงถ้ำไกรทองได้พบกับวิมาลา นางตกใจวิ่งหนีเข้าถ้ำไกรทองจึงตามนางไป ส่วนชาละวันที่นอนบาดเจ็บอยู่ก็รีบออกมาจากที่ซ่อนตัวและได้ต่อสู้กับไกรทองต่อในถ้ำ ชาละวันสู้ไม่ไหวในที่สุดก็พลาดท่าถูกแทงจนสิ้นใจตาย และไกรทองก็ได้พานางตะเภาทองกลับขึ้นมา เศรษฐีดีใจมากที่ลูกสาวยังไม่ตาย จึงจัดงานแต่งงานให้ไกรทองกับนางตะเภาแก้ว พร้อมมอบสมบัติให้ครึ่งหนึ่งแถมนางตะเภาทองให้อีกคน ทีนี้ลุงตุ้มจะพาทุกท่านมาเยี่ยมบ้านเดิมของนายไกรทองกันนะครับ เล่าขานต่อๆกันมาว่า นายไกรทองเป็นชาวสวนเมืองนนทบุรี ร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆที่วัดลิงขบหรือวัดบวรมงคลในปัจจุบัน นายไกรทองนำผลไม้ลงในเรือ ล่องเรือไปขายตามหัวเมืองต่างๆจนไปถึงเมืองพิจิตรและได้พบกับประกาศหาผู้ปราบจระเข้ เมื่อนายไกรทองปราบจระเข้ได้จึงตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เมืองพิจิตรจนสิ้นบุญ ลูกหลานของนายไกรทองที่เมืองนนทบุรีจึงได้ร่วมกันสร้างวัดขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่บรรพบุรุษคือนายไกรทองผู้ปราบชาละวัน ในพื้นที่หมู่บ้านเดิมของไกรทอง ชื่อวัดบางนายไกรแต่ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดบางไกรในเพื่อไม่ให้สับสนกับวัดบางไกรนอกที่ตั้งอยู่ต้นคลองบางนายไกร ปัจจุบันวัดบางไกรในตั้งอยู่บริเวณสามแยกคลองขวางบางขุนกอง ตัดกับคลองวัดบางไกรใน หมู่ที่ 4 บ้านบางในไกรตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี สิ่งสำคัญภายในวัดได้แก่ พระอุโบสถหลังเก่า เมื่อพิจารณาจากรูปแบบสถาปัตยกรรมและศิลปกรรม สันนิษฐานว่าอุโบสถหลังนี้คงสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย และมีการบูรณะสืบต่อกันมาหลายครั้ง กรมศิลปากรได้เข้ามาบูรณะวัดและขึ้นทะเบียนอุโบสถหลังนี้เป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2544 ข้างอุโบสถหลังเก่ามีศาลนายไกรทองและวิหารหลังเขียวซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อทองหรือหลวงพ่อแหน ที่ได้รับการอัญเชิญมาจากอุโบสถวัดตาระเกซึ่งเป็นวัดร้าง ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม EP ที่ 22 ในเรื่อง เยี่ยมบ้านไกรทอง หากท่านชอบเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อไป สวัสดีครับ